การลงทะเบียนการใช้งาน กรณีผู้ใช้ใหม่ จะต้องได้รับการเชิญจากผู้ใช้พจมานเพื่อสมัครเข้าสู่ระบบ หลังจากได้รับอีเมลแล้ว กดเพิ่มเพื่อนไลน์ของระบบ Bill Loader เพื่อรับข่าวสารและข้อมูลเพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับข่าวสารและข้อมูลการใช้งาน กลับมาที่อีเมล กดปุ่มเพิ่มคู่ค้าในอีเมลที่ได้รับ ซึ่งจะเข้าสู่หน้า BUILK Bill Loader ให้โดยอัตโนมัติ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มสมัครใช้งาน ทำการกรอกข้อมูลเพื่อสมัครใช้งานให้ครบถ้วน และคลิกที่ปุ่มตกลง เข้าสู่ระบบโดยการกรอกอีเมลและรหัสผ่านตามที่สมัครเข้าใช้งาน